โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ DeltaZ นะครับผม เซิร์ฟก็จะเป็นแนว PVP นะ ก็มาเริ่มกันที่ของตามเราก่อนเลย ใครที่ตามผมมานะครับ ตอนนี้นะ เซิร์ฟก็จะมีแจกเป็นเลเวล1กับเลเวล2นะ เป็นเซตนั่นเองนะ แล้วก็มีระเบิดบอส GC ดอลลาร์นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็สำหรับ กิจกรรมมาเป็น clan ก็มีเหมือนกันนะครับ มีมาเป็น clan 5 คนขึ้นไปได้เซตตามภาพนะครับ เฮฟวี่6ปืนกล3 snipe 3 GC คนละ 3,000 แล้วก็มี มีตัวสั่งทำเหรอโอเค มีตัวสั่งทำวิ่งไว6นะครับ เพียงมาเป็น clan เนาะ ก็ได้ไปเลย ลงกลุ่มพร้อมอีเมล แล้วก็มีกิจกรรมแชร์ 5 กลุ่มนะครับ จะได้เป็นตัวโคอี้เด็กทอง 50 กล่องพร้อมยิง sniper นะครับ อย่างละ 10 กล่อง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมทั้งหมดนะ แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้แอดมินบอกว่ายังทำไม่ทันนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บนะครับ คลิกตามราคาจะมีรูปโชว์นะครับ เขาบอกมาอย่างนี้นะ ก็ เข้ากลุ่มไปก่อนแล้วก็จะเจอเว็บนั่นเองนะครับ ส่วนโค้ดก็มีนะครับ โค้ดแจกนะครับ นี่นะ นี่สามารถไปใส่ในเว็บได้เลยเป็น Delta C New Pay นะครับ ใส่โค้ดนี้แล้วก็จะได้ของนั่นเอง โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์ Delta ใครสนใจลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่า โอเค มาครับผมโหยกว้างใหญ่จัง
อย่างเนี้ย โอ้ยเด้
หาใครไม่เจอเลยแป๊บนึง ยิงกันตรงไหนเนี่ย หลับก่อน ผมหาใครไม่เจอเลยตอนนี้โอ้โห
ไม่เห็นบ้านมันอยู่ที่ตรง
เอ้ย
ตึกหน้าบ้านตำรวจ
ตาย
อยู่กันเป็นฝูงเลยเห็นปะ
โอ้เล่นกันไกลโพด
ตึกหน้าบ้านตำรวจอะเยอะเลย
ยิงสิ
เห็นไหมเนี่ยดูมันโรยอะไรโก้หลังมึงอะกี่ตัวก็ไม่รู้ โอ้โหโก้กูหลับ
แล้วไม่ยิงเจอกูเลยครับ
บอกเลยโก้มันอยู่หลังมึงเป็นฝูงเลยเห็นปะ
เฮ้ยมันเยอะนะ
พี่นัดมาอุ้ยพี่นัดมาแล้วเยอะนะพี่มาแล้วมันมาแล้ว
ตายหนึ่ง
เอาหลับพี่มันยิงได้ไงวะเนี่ยเอาพี่ตัวที ด้วยยิง
เอาดิน้องดันดิ ตายหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดี
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เจ็บแล้วพี่เจ็บแล้วพี่
ตัวนึงพี่ตัวนึงไฮไลท์เลยพี่ตัวนึงไฮไลท์เลย พี่ข้างหลัง
จัดไปไฮไลท์
พี่
ไฮไลท์เลยไปเลย
เจอหัวไว้ คอนเทนต์เลยอย่างเงี้ย
ไปน้อง เอายิงดิ โอ้หลังเข้า
หลังพี่หลัง
กูเปลี่ยนแม็กอยู่ เอา โอ้ยอยู่ไหนวะมาครับ คนก็เยอะนะ แต่ว่าต้องเดินหาว่ะแม่งอยู่ไหนไม่รู้ <coughs> เอ๊ะ
อะไรอะเก็บหมดแล้วไม่เก็บ
ปืนกลตรงอยู่ ได้อยู่
มาไหน
แบบไหนยังไง
มาจุดได้ปะ
มันไม่ได้
เจอเป้าหมายละ
เนพี่บอกว่ารับที่หน่อย
อะไรนะ
พี่เนบอกว่ารับที่หน่อยพี่อยู่ปะ
เล่นเกมไหน เอาเบอร์งั้นแสดงว่าเบอร์หนึ่งไม่ใช่พี่เนดิ
ตาย
สองตัว
โคตรถึก สัตว์กูเกือบหลับ
ไอ้ไทยแลนด์นอกวัว
ไม่เห็นไหมเห็นไหม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไอ้บ้านตู้เย็นบ้านตู้เย็นเหงาครับบ้านตู้เย็นเหงามาถมหน่อย
ไอ้โก้หัวตี้โก้หัวตี้
ไม่สองโอเคโอเคโอเค ครับ
เป็นอย่างนี้จะมีใครได้
หน้าผมตัว
ข้างบนบ้านตัวมีอะไรนะ ไม่ใช่ไหนวะ ตายกูจะตาย เรื่องว่าพี่
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่งพี่
อันนี้พี่ผมซ้อนหลังพี่
มาเดี๋ย ว้าวว้าวเฮ้ย
ทำบ้าน
เฮ้ยสองตัวสองตัว ตายหนึ่ง
ตายสอง
ตายสองสอง
สวย เอาวะเอาวะมิตตี้ก็ได้อยู่ครับแต่ว่าต้องวิ่งหา
ตรงไหนวะ สุดแมปตรงไหนกูยังไม่เห็นโลก
ค่อนข้างจะต้องวิ่งหาเลยแหละ
นู่นหลังเขานู่นน่ะ
ใช่ มีแบบหลังเขาหลังป่าอะไรอย่างงี้เยอะมาก
อย่าไปเล่น
กูวิ่งไปกูจะหลับไหมเนี่ย
ไหวไหวเวกไหวแล้วโปรเอ็ก
ไม่ไหวครับไม่เท่าครับไม่เท่าครับ มีซ้ายพี่หลังพี่
ปีมาเด
โอ้ยพี่บ้านตำรวจ
ตาย
แกฟังจะตาย ตำรวจมีอะไรตำรวจมีอะไร ตายยังวะ เหนียวเกิน
ตายอีก มาเด ค่อยเล่นมาเดเฮ้ย
จอยเลยพี่
เอ้ยเวียดอยู่ไหนเนี่ยเอ้ย ตาย
สวยพี่สวย
พี่ยิงให้สุดแมปพี่สุดแมปสุดแมป
กูโดนแต่ละทีแบบ
พี่ยิงสุดแมปให้หน่อยดูพี่
พี่ยิงบังเกอร์ผมหน่อยเดี๋ยวพี่วันเนี้ย
สุดแมปก็ไว้ก่อนน้อง
ยิงไงพี่
เลยปอนนี่ปอน
พี่ผมเข้าบ้านไม่ได้
เลยปอนนี่ปอนมาเนี่ย
บอลไม่เงียบอ่ะพูดไม่จา
เออ
คนมา
เฮ้ยหลังหลัง
ตายอีกหนึ่งน้อง
ให้เดียวอ่ะฟิล์มร้องดิฟิล์มร้องดิฟิล์มร้องดิ
กูไม่ดันไปหรอก
ไม่ต้องห่วงพี่พี่หนี
ตาย
เฮ้ย โอ้ยมีคนโดนอ่ะ
เออจริงจริง พี่นี่ดูดิ
ตายมาดิ
ดูดิเอาอีกแล้วอ่ะ
ลอยมาลอยกลับมาดิอุ้ย
เว้ย
มาดิมาดิ มันอยู่กันไกลโพดเลยอ่ะ
ขอจ้างให้มาอวย
ไข่ล่าวะไม่มี
ขอจ้างให้มาอวยพี่เน เป็นสูตรพี่
มึงดูเอา
โอ้ยแล้วโอ้ยแล้วโอ้ยแล้วอ่ะ
โอ้ยเอาเว้ย
เอ้าโก้แต่
เอาอีกพี่เอาอีกพี่เอาอีก
ได้น้องได้
โอ้ยบ้านพี่
ที่
แล้วมันเก็บของกูที่ไหนเลย
โอ้โหย นี่มันไกลจุง
นี่กูไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่ได้มาแล้วอ่ะ
ขึ้นไปหลังเขาแล้วโอ้โห
อยู่นู่นกันแล้วพี่
ไกลมากอ่ะ ยิงแบบ ข้ามป่าข้ามเขากันเลยเหรอ อันนี้ล็อกกี้นะเว้ย <laughs> มา
พี่หน้าผมหนึ่งตัวหน้าผมหนึ่งตัวล่างตึกล่างตึกล่างตึก ล่างตึกผมหนึ่งตัวพี่
โอเคไม่ work ว่ะ มันไกลเกินอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ
ผมไม่ใช่แซะแนวนั้นเนี่ย ในเมืองเดียว ในเมืองก็น้ำมันนะลองวิ่งเข้ามาเนี่ย ตายหนึ่ง เฮ้ยเอ้ยโอ้โห หลายทางเกินมาครับพวกเลไปละ เดี๋ยวผมเผชิญ
พี่หนักครับ
<coughs> ชีวิตแบบโซโล่
คมไหมคมไหมครับคมไหมครับ
ผมพี่
โอเค สวย
ไหวอยู่ไหวอยู่มา
ตายครับเฮีย
ตายระเบิด เ
แต่ อุ้ยอะไรอ่ะ
เห็นแล้วหนึ่งแล้วก็ไกลๆเนาะโอเค ตายหนึ่งครับ
ขออนุญาตถอยนะครับทนายสองตัว
ตาย เฮ้ยโอ้โหดูเล่นเดเฮีย ตายหนึ่ง เฮ้ย ไม่โดน เอากูโดนเลยอย่างนี้ อะไรครับเนี่ย โอ้โห50มาครับชิวๆกันไป50อีกสักเซตแล้วเดี๋ยว <coughs> หาหนึ่งหนึ่งดีกว่า ได้ไหมเนี่ย กูโดนไหมเนี่ย โอ้โห เอ้า เฮ้ย ไม่ตายวะ50หัวไม่แตก ชิบหายแล้วไงครับ ไป กูหัวหนึ่งอะดิ มึงหัวกูหนึ่งอะ วายวาย แม่งยิงกูเยอะจัดใจเย็น วัดใหม่เปล่า ไม่วัดกูสัตว์มีดดิ รอดิ โดนกูดิ ไป ตาย จ๊ะเอ๋ มันอยู่ไหนกันบ้างวะแม่งทำไมผมหาใครไม่เจอเลยวะเซิร์ฟเนี้ย แบบกว่าจะเจอแบบ มันอยู่ไกลครับ ตาย มาดิ อ๋อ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  เฮ้ย ตรงไหนยิงนักหนาวะเนี่ย โอ้ย กูเครียดเลย แม่งเอากูรั่วจริงมันเล่นมันใจมันรักตรงนั้นมาก โอ้โห ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ตายหนึ่ง ตาย ยิงไม่โดนเลยอะ M200 อ้าวเฮียไม่เท่ากันเท่ากันนี่หว่า ยิงหัวมืดเท่ากันเหรอ <coughs> ได้อยู่ครับก็เล่นชิวๆตามแนวเลยแนวเป็นแนวชิวๆเนาะ ชิวๆเนาะเนี่ย ไม้ใกล้ก็ควิกโคบ แต่ส่วนมากกูจะโดนโฉบ เพราะแม่งอยู่กันไกลมากบางคน แต่เราก็โฉบไปเยอะอยู่ครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันโฉบกูแล้วเอ้าโอ้โหไอ้เฮ้ยเอ้ยพูดไม่ทันขาดคำแม่งจัดให้เลยเฮ้ยมา เจอกันหน่อย ขออนุญาตวัดแบบเก่าๆเลยมา M1 ใช่ไหม กูชอบ 11 น่ะ อันนี้เซตเวล4นะครับเซตโหดสุดในเซิร์ฟตอนนี้ ดูแล้วไม่น่าเม็ดเดียวมาดิ ไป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 กูยิงไม่โดน โดนละเรียบร้อย เวล4แตก <coughs> ยิงแล้วฟัน ยิงแล้วฟันมันจริงๆเหรอ ฮ่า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  หมดยังครับหมดยังครับมาดิ เซตเดียวไม่สาแก่ใจวะ ไอ้เหี้ยปืนมันไม่ตรง โอเครับเรื่องแต่มันยังไม่สาแก่ใจอยู่ดีอะมาดิอีกสักเซตไปมีไหม หาอะไรชิวๆก่อนไปหน่อย แม่งโดนพวก PVP มันเฉียวกระสุนมาแป๊บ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 แตกหาวัด1-1ดีกว่ามาดิ เซตเวล4โหดสุดในเซิร์ฟเนี่ย จัดกันหน่อยครับ เหมือนเซตโหดสุดมันก็คงมีกันน้อยนะ ผมว่าก็ต้องรอหน่อยแล้วเนาะทุกคน ไอ้เหี้ยแต่ว่าไม่มีเลยวะหรือว่าต้องล่าวะ ออกล่าดีกว่าเผื่อเจออีกมาเจออีกแล้วเจออีกแล้วมาครับสวยสวยสวย โอ้ยเหี้ย เอ้าเรียบร้อยดิอย่างเงี้ยเวลสี่แตกหนึ่งครับ ตาย เฮียกูรวบมันจัด50แล้วอะ <coughs> ได้อยู่นะแต่ว่าผมไม่ดิสเฉยๆ เอามันเอาชิล แต่นี้แม่งเราต้องรวมจริงวันเนี้ยเซตเวล4โหดสุดในเซิร์ฟจัดไป มีอีกว่าลงมาอีกกูรวบอีกนะ <laughs> ก่อนไปมีไหม มีไหมวัยรุ่น น่าจะมีน้อยนะครับทุกคน ของดีใครเขาจะมีกันเยอะเนาะ ถ้างั้นก็คง <coughs> ถึงแก่เวลาของเราแล้วล่ะทุกคนไม่น่ามีแล้วครับ ประมาณนี้แล้วกันไปละทุกคนเจอกันครับ